คลิปนี้นะฮะก็จะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Scoopy i นะฮะตัว ล้อแม็กนะฮะสตาร์ทด้วยรีโมทปี 2023 สีแดงเทาตัวนี้นะครับว่าตอนนี้ราคา เงินสดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเดือนพฤษภานะครับวันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับคันนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ วันนี้ก็ ทำสัญญาผ่านอีกหนึ่งคันนะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวนะครับแล้วก็อัปเดตราคานะครับ Scoopy i นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่า ตัวท็อปนะฮะสตาร์ทด้วยรีโมทปี 2023 นะฮะสีแดงเทาตัวนี้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับก็เลยต้อง test เครื่องนะครับแล้วก็ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับวันนี้ก็เลยมาอัปเดตราคาให้นะครับเผื่อมีเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลัง มองหารถใช้งานนะฮะในช่วงเปิดเทอมนะฮะหรือว่าจะออกรถให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็มีตัวท็อปตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะสีแดงเทาตัวนี้นะครับมา อัปเดตราคาให้นะครับวันนี้ลงให้นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับว่า ตอนนี้ Honda Scoopy นะฮะขายเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นตัว ขับ 12 นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นโลโก้นะฮะโลโก้ก็จะเป็นโลโก้นูนนะครับ นี่ฮะรถ วันนี้รถผลิตวันที่ 5 พฤษภานะครับนี่ฮะ รถผลิตวันที่ 5 พฤษภานะครับส่วนวันนี้ วันที่ 10นะฮะก็ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้จดทะเบียนนี่จะเป็นสีแดงเทานะครับนี่ฮะ เนื้อสีก็จะเป็นสีแดงออกด้านๆนะครับ เนี่ยสีแดงนะครับส่วนสีเทานะฮะก็จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยสีเทานี่เป็นสีเทาเงานะครับส่วนสีแดงนี่จะเป็นด้านนะฮะ สีแดงตัวนี้ก็คล้ายๆตัวเดียวกับตัว PCX ตัว ABS นะครับผมนะ ส่วนสีเทานี้ก็จะเป็นเงานะฮะนี่ แล้วก็จะมี สติกเกอร์ตรงนี้นะฮะตัวนี้จะเป็นขับ 12 นะฮะ ตัวนี้จะสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ เนี่ยก็จะมีรีโมทนะครับ เนี่ยเขาก็จะแถมรีโมทให้นะครับอันนี้ก็ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นนาฬิกานะครับตัวนี้ก็จะเป็น เกจน้ำมันนะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นระยะทางนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นความเร็วนะตัวนี้ก็จะมีระบบ Idling Stop นะฮะเวลาเรากดเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับการทำงานของ Idling Stop ตัวนี้นะครับเวลาเราขับไปนะฮะแล้วก็ หยุดจอดนิ่งประมาณ3วินาทีนะฮะเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นระบบ combine brake นะครับผมนะก็คือกำเบรกหลังนะฮะตรงนี้เบรกหน้าก็จะทำงานด้วยนะครับแล้วก็ นี่ฮะสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะกดรีโมทแล้วเปิดสวิตช์นะฮะแล้วก็กำเบรกนะฮะแล้วก็กดสตาร์ทแล้วก็บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับ ตัวนี้จะขี่ง่ายใช้ง่ายนะครับเพราะว่า เป็นระบบออโต้นะครับขับเคลื่อนด้วยสายพานนี้จะขี่ง่ายมากนะครับ นี่ฮะสวยเลยนะครับ ในส่วนของราคานะฮะตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ 55,900 บาทนะครับ จ่าย 56,000 นี่มีทอน101นะครับสำหรับ All New Scoopy นะฮะตัวสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะตัวท็อปหรือว่าตัวล้อแม็กปี 2023 สีแดงเทาตัวนี้นะฮะ จ่ายรับรถนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะอยู่ที่ 55,900 บาทนะครับพร้อมโอนทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับผมนะ ในส่วนของเงินผ่อนนะฮะตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกันนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่250 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ออกรถง่ายนะครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะก็ออกได้เลยนะฮะไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ นี่ฮะเนื้อสีนะครับสวยนะฮะ ตัวนี้ไฟหน้าแบบ Full LED นะครับส่วนไฟเลี้ยวกับไฟท้ายนี่เป็นแบบธรรมดานะนี่ฮะ อันนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับก็อุ่นเครื่องนะครับรอส่งมอบลูกค้านะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กสีดำออกด้านๆนะฮะตัวนี้ยางนี่ใช้ของอย่างดีเลยนะครับเป็นของดันลบนะฮะขนาดยางนี่100นะครับทับ90ขอบ12นิ้ว ปั๊มดิสก็เป็นปั๊มดิสแบบ1ลูกสูบนะฮะสีดำนะครับส่วนกระบอกโช้คก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับ เนี่ยสวยนะครับขี่ง่ายนะครับตัวนี้ก็เหมาะมากนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะฮะ สำหรับน้องๆที่เป็นสุภาพสตรีนะก็จะชอบมากนะครับเพราะว่าเวลาขับนะฮะก็คือนั่งนะครับแล้วก็เอาเท้าวางไว้ตรงนี้สองข้างนะครับแล้วก็ บิดคันเร่งไปได้เลยนะจะไม่มีเกียร์นะครับเป็น automatic นะฮะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ เนื้อสีสวยนะครับเนื้อสีแดงตัวนี้เหมือนแดง PCX ABS เลยนะครับ ตัวนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับนี่ฮะเครื่องเงียบมากนะครับสำหรับตัว All New Scoopy นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะครับแบบสตาร์ทเงียบนะฮะแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะฮะ ตัวนี้เป็นระบบหัวฉีดนะฮะ PGMFI นะฮะข้างหลังนี่จะเป็น ดัมเบรกนะฮะตัวนี้จะเป็นโช้คเดียวนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะยางนอกนี่ใช้ของดันลบนะฮะเป็นยางนอกอย่างดีเลยนะครับเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับผมนะนี่ฮะ ตัวนี้จะไม่มียางในนะฮะ ขนาดยางหลังนี่ใหญ่มากครับ100นะฮะทับ90ขอบ12นิ้วนะฮะ ก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าถ้ายางแบบนี้เวลารั่วทำไงนะเวลารั่วก็สามารถเข้าไปปะนะครับเหมือน รถยนต์เลยนะครับผมนะฮะเพราะว่าตัวนี้ก็การใช้งานการปะการอะไรนี่ตัวเดียวกับรถยนต์เลยนะครับหรือว่าอยากมาเปลี่ยนยางนะฮะก็ เข้ามาเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้นะครับนี่ฮะ สวยนะครับผมนะฮะไฟท้ายสวยนะครับเป็นไฟท้ายแบบวงกลมนะฮะ เนี่ยตัวนี้ นี่ฮะรถเพิ่งผลิตนะครับผลิตวันที่5พฤษภานะครับวันนี้ก็ขายได้แล้วนะครับ นี่ฮะนี่สวยนะครับระบบไมค์ก็เป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับผมนะ เบาะก็จะเป็นเบาะสีดำนะฮะตัดสีขาวตรงกลางนิดหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะฮะนี่ฮะผ้าเบาะก็จะเป็นผ้าเบาะแบบหนังนะฮะ กันตกนี่จะเป็นกันตกสีดำนะฮะ ตัวนี้ถังน้ำมันนะฮะตัวนี้ก็ครั้งแรกก็ 1,000 กิโลนะครับเอารถมาตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ เวลาลูกค้าออกรถใหม่นะครับเราก็จะติดสติกเกอร์ตรงนี้นะครับยูบอกก็ใหญ่นะครับตัวนี้ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับแล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันนะฮะของ Scoopy ตัวนี้ประหยัดอยู่ที่ 58.8 กิโลต่อลิตรนะ ก็ถือว่าประหยัดนะครับลิตรหนึ่งนี้ขับได้ถึง58กิโลนะฮะ ในส่วนของราคาติดรถนะฮะที่ติดมาก็ 53,900 นะครับ อันนี้คือราคาที่ติดมากับรถนะ53,900 นะครับแต่ว่าที่ร้านนะขายอยู่ที่ 55,900 บาทนะครับจ่าย 55,900 นี่พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับผมนะเพราะว่า ทางร้านก็ต้องมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบนะครับผมนะ นี่ฮะสวยงามเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะฮะที่กำลังมองหารถใช้งานนะฮะหรือว่าจะออกให้ลูกให้หลานนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับผมว่าตัวนี้ก็น่าใช้มากนะครับสำหรับ Scoopy นะฮะตัว 2023 นะฮะตัวล้อแม็กนะครับ ที่สตาร์ทด้วยรีโมทนะครับนี่ฮะ ล้อแม็กก็จะมีอยู่2รุ่นนะฮะก็จะเป็นรุ่นสตาร์ทด้วยรีโมทนะฮะก็คือตัวท็อปตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นสตาร์ทด้วยกุญแจนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆนะครับว่าชอบแบบไหนนะฮะถ้าชอบด้วยรีโมทก็จะเป็นตัวขับ12นะครับถ้าชอบด้วย กุญแจฮะก็จะเป็นตัวธรรมดานะฮะ ก็คือตัวรีโมทกับตัวกุญแจก็จะแตกต่างสติกเกอร์ด้วยนะครับถ้าตัวกุญแจจะไม่มีสติกเกอร์นะครับแล้วก็สตาร์ทด้วย กุญแจนะครับแล้วก็เนื้อสีตัวรีโมทก็จะเป็นตัว ด้านนะครับนี่ฮะสวยนะครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จเหมือนกันนะครับนี่ฮะ ซื้อสายชาร์จมาก็ใส่ได้เลยนะครับตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นะครับตรงนี้ก็สามารถใส่ของได้นะครับ สวยงามเลยนะครับสีนี้สวยมากนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหรือว่าอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ